อยากมีเพื่อนเป็นชาวเกาหลี ห้ามใช้คำนี้ถามอายุนะคะ 여러분 안녕하세요. KHEM KOREA 입니다 ทุกคนสวัสดีค่ะ เข็มค่ะ ทุกคนคะวันนี้เข็มมีคำต้องห้ามที่ห้ามใช้ในการถามอายุชาวเกาหลีมาฝากกันค่ะ สำหรับคนที่ต้องการมีเพื่อนเป็นเกาหลี เป็นคนเกาหลีนะคะ หรือว่าคนที่อยากจะสื่อสารแต่ว่าเราอะไม่แน่ใจว่าถามอายุแบบไหนเป็นเรื่องที่เป็นคำที่สุภาพที่สุดเหมาะสมที่สุดนะคะ ในวันนี้เข็มมีคำตอบมาให้ และก็มีคำที่ห้ามใช้ถามด้วยนะ ไปเราไปดูกัน ทำไมคนเกาหลีชอบถามอายุ เข็มต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าหลายคนเนี่ยเพิ่งเจอคนเกาหลีเป็นครั้งแรกเขาก็ถามอายุเลย เหตุผลที่เขาต้องถามมันเป็นแบบนี้ค่ะ เพราะว่าชาวเกาหลีเนี่ยมีการใช้ภาษาแบ่งแยกตามระดับอายุระดับความอาวุโส ดังนั้นเวลาที่เขาทราบอายุเราเนี่ย เขาจะสามารถวางตัวแล้วก็เลือกใช้ระดับภาษาที่เหมาะกับเราได้นั่นเอง ดังนั้นถ้าเราไปเจอเพื่อนเกาหลีหรือคนเกาหลีที่อ้าวอยู่ๆก็ถามอายุทำไมเป็นคนแบบนี้นะคะ อย่าถือสานะคะ ขอให้เข้าใจว่าวัฒนธรรมเขาเป็นคนอย่างนี้อ่ะขอให้เข้าใจว่าวัฒนธรรมของคนเกาหลี ขอให้เข้าใจว่าวัฒนธรรมของชาวเกาหลีเป็นแบบนี้ แล้วก็เขาอ่ารู้เพื่อที่จะได้ปฏิบัติกับเราได้ถูกต้องเหมาะสมนั่นเอง และถ้าเราถามชาวเกาหลีว่าอายุเท่าไหร่แล้วคะ ถ้าสมมติว่าดูหน้าตาแล้วเออใกล้เคียงกัน แต่เราถามว่าอายุเท่าไหร่คะอืม ถ้าสมมุติว่าดูหน้าตาแล้วอายุน่าจะใกล้เคียงกัน การที่เราถามชาวเกาหลีว่าอายุเท่าไหร่แล้วคะ ไม่ได้เป็นเรื่องที่เสียมารยาทนะคะ เป็นเรื่องที่ ไม่ได้เป็นเรื่องที่เสียมารยาทนะคะ เป็นการถามเพื่อที่จะวางตัวได้ถูกต้องนั่นเองค่ะ การถามอายุภาษาเกาหลี การถามอายุในภาษาเกาหลีนะคะ มีหลายรูปแบบด้วยกัน แบบแรกที่เขียนมาฝากนะคะ เป็นแบบที่เราสามารถใช้ถามกับผู้อาวุโสได้ คือคุณปู่คุณย่าเห็นแล้วคืออายุมากเลย ผมขาวเลยแก่แล้วเลยแบบนี้นะคะ เราจะใช้คำนี้กันค่ะ ซึ่งเป็นคำสุภาพนะ อ่ะ คำนี้ค่ะ 연세가 어떻게 되세요? 연세가 어떻게 되세요? 연세นะคะในที่นี้แปลว่าอายุคำนี้จะใช้กับคนที่อายุมากแล้วนะคะ คุณปู่คุณย่าเลยนะ นึกแบบนั้นเลยนะคะ ถึงจะใช้คำว่ายอนเซนะ ออโตเคอย่างไร เทเซโอเป็นอย่างไรใช่ไหมคะ อายุเท่าไหร่แล้วคะ อายุเป็นอย่างไรบ้างแล้วคะนะคะ เออ อายุเท่าไหร่แล้ว แต่ถามผู้ใหญ่นั่นเองคำนี้เป็นประโยคสุภาพแล้ว สามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ 연세가 어떻게 되세요 มาออกเสียงพร้อมกันดีกว่า 연세가 어떻게 되세요? 연세가 어떻게 되세요?
อืม อายุเท่าไหร่แล้วคะ คำถัดมานะคะ ถามคนที่ดูอายุ เอ่อ มากกว่าเรา รู้ว่ามากกว่าเรา แต่ไม่ถึงขั้นคุณปู่คุณย่า อาจจะเป็นคนที่อาวุโสกว่า เอ่อ ตำแหน่งมากกว่า วุฒิใหญ่กว่า หรือเป็นคนที่โตมากกว่าแบบนี้นะคะ เราสามารถถามเขาแบบนี้ได้ค่ะ 나이가 어떻게 되세요 นะคะ 나이 เนี่ยแปลว่าอายุ อายุเลยนะ 어떻게 อย่างไรใช่ไหม 되세요 นะคะ แปลว่าเป็นอย่างไรแล้วใช่ป่ะ 나이가 어떻게 되세요 นะคะ เป็นการถามคนที่อยู่ในรุ่นที่ไม่ถึงคุณปู่คุณย่านะ ถามได้หมดเลย อันนี้ก็สุภาพ หรือว่าจะถามเพื่อนกัน แต่ว่า เอ่อ ไม่สนิทกัน ไม่เคยเจอกัน หรือไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็สุภาพนะคะ ออกเสียงพร้อมกัน 나이가 어떻게 되세요? 나이가 어떻게 되세요? อืม อายุเท่าไหร่แล้วคะ ถัดมาถามว่าเรียนอยู่ชั้นอะไรนะคะ อันนี้ถามเพื่อนกัน ก็ได้ สมมุติว่าเราไปเจอเพื่อนที่รุ่นใกล้ๆกัน ไปเจอในมหาลัย ไปเจอในโรงเรียนอย่างเงี้ย หรือว่าเรารู้สึกว่าเราอาจจะโตแล้วแต่ว่าเขาเป็นนักเรียนนะคะ เราสามารถใช้ถามชั้นเรียนเขาได้ เพื่อที่จะรู้ว่าเออเขาอยู่ชั้นอะไร เราจะได้รู้ว่าอ๋ออายุประมาณนี้แบบนี้นะคะ อืม 몇 학년이에요 นะคะ 몇 แปลว่ากี่ใช่ป่ะ 학년 เนี่ยก็คือชั้นปีที่เข้าเรียน 학년 학년 นะคะ ถ้ามีคำไหนออกเสียงไม่เหมือนกับตัวที่เขียน แปลว่ามีกฎการออกเสียงเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ คำนี้ออกเสียงพร้อมกันค่ะ 몇 학년이에요? 몇 학년이에요? อืม เรียนอยู่ชั้นอะไรคะ เรียนอยู่ปีอะไร ทีนี้คำนี้เนี่ยเวลาใช้ต้องระมัดระวังนะคะ สมมุติว่าเราไปเจอเพื่อนในออฟฟิศ เราจะถามว่า 몇 학년이에요 นะคะ มันก็จะแปลกนิดนึง อืม เพราะว่าเขาไม่ได้เรียนแล้วใช่ไหม หรือว่าเรารู้ว่า เอ้ย เขาอยู่มหาลัยเดียวกับเรา เขาอยู่ปีอะไรนะ แบบนี้จึงจะสามารถถามได้ แต่ประโยคนี้ไม่สามารถถามผู้ใหญ่กว่า คนที่ไม่เคยรู้จักกันเลย หรือว่าไม่ได้เจอกันในสถานที่ศึกษา แต่ก็ไปถามชั้นปีเขา อันนี้จะใช้ไม่ได้นะคะ ต้องระมัดระวังอย่างมาก ถัดมา 몇 년생이에요? 몇 년생이에요? 몇 แปลว่ากี่ใช่ไหมคะ 년생 เนี่ยคือปีเกิด พศที่เกิดนั่นเอง อันเนี้ยถามคนที่อายุน้อยกว่า ตำแหน่งน้อยกว่าได้ ถามคนที่อาจจะเป็นเพื่อนของน้องแบบนี้นะคะ ได้นะ แต่ถามผู้ใหญ่ไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลยนะ ไม่สุภาพนะคะ อ่ะ ถึงจะเป็นรูปโยก็ตามเห็นไหม มันอาจจะไม่เหมาะสมนั่นเองค่ะ อ่ะ ทีนี้เวลาใช้นะ ใช้กับคนที่ดูเด็กกว่า ดูรุ่นน้องกว่า หรือสมมุติว่ามีคนมาสัมภาษณ์งานกับเรา เราถามว่า 몇 년생 ได้นะ แต่ก็ยังจริงๆแล้วมีความไม่เหมาะสมอยู่นะคะ อันนี้ก็ใช้อย่างระมัดระวังนะเธอ อ่ะ ออกเสียงพร้อมกัน 몇 년생이에요?
몇 년생이에요 อืม เกิดปีอะไรคะ เกิดปีพศอะไร เกิดปีคศอะไรนั่นเอง ถัดมา ถามว่าวันเกิดเนี่ยเมื่อไหร่หรอแบบนี้นะคะ 생일이 언제예요 생일이 언제예요 ใช่ไหม 생일 นะคะ แปลว่าวันเกิด 언제 แปลว่าเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ ทีเนี้ยพอมารวมกันจะให้ความหมายว่าเธอเธอเธอเกิดวันที่เท่าไหร่หรอ วันที่เกิดวันที่เธอเกิดเนี่ยมันเมื่อไหร่หรอนั่นเอง อ่ะ ออกเสียงพร้อมกัน 생일이 언제예요 생일이 언제예요 อืม คำนี้นะคะ อาจจะไม่ใช่การถามเพื่ออยากจะรู้อายุเพียงอย่างเดียว เป็นการถามคนรู้จักที่ไม่เคยรู้จักวันเกิดเขาก็ได้ สมมุติว่าเรารู้จักกันมานานแล้วอะ แต่เราไม่รู้ว่าเธอเกิดวันที่เท่าไหร่ บอกเราหน่อย เดี๋ยวเราจะซื้อเค้กให้แบบนี้ก็ได้นะคะ อืม วันเกิดวันที่เท่าไหร่คะ เกิดวันที่เท่าไหร่คะนั่นเอง คำนี้จริงๆแล้วยังไม่สามารถใช้ถามผู้ใหญ่ได้นะคะ ยังไม่เหมาะสมเท่าไหร่ อืม เพราะจริงๆแล้วยังมีวิธีการถามที่เหมาะสมมากกว่านี้เนาะ ถัดมา 몇 살이에요 몇 살이에요 อ่ะ 몇แปลว่ากี่ใช่ไหมคะ 살เนี่ยคือปี ก็คือปีอายุของเรานั่นเอง ทีนี้คำนี้มันแปลว่าอายุเท่าไหร่ เป็นการถามที่เขมแนะนำว่าให้ถามกับคนที่ดูแล้วรุ่นๆเดียวกัน หรือน่าจะเด็กกว่าแบบนี้นะคะ 몇 살이에요 เป็นการถามอายุตรงๆเลยว่าอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย แบบนี้นะคะ อ่ะ ออกเสียงพร้อมกัน 몇 살이에요 몇 살이에요 อายุเท่าไหร่แล้วนะคะ อันเนี้ยถามผู้ใหญ่ไม่ได้เลยนะคะ ไม่เหมาะสมเลยนะ แม้ว่าจะเป็นรูปสุภาพก็ตาม แต่ความเหมาะสมเนี่ยยังไม่ได้ เพราะฉะนั้นวิธีถามนะคะ อย่า <laughs> มันจะมีถามผู้ใหญ่ได้อยู่แบบเดียวที่เข็มแนะนำก็คือ 나이가 어떻게 되세요 ใช่ป่ะ อันนี้คือถามผู้ใหญ่ทั่วไปได้ แต่ถ้าถามคุณลุงคุณปู่คือ แต่ถ้าถามคุณปู่คุณย่าคือ 연세가 어떻게 되세요 ใช่ไหมคะ ดังนั้นจึงเลือกใช้ให้ถูกนะ ควรจะเลือกใช้ให้ถูกมากๆเลย โอเคค่ะทุกคน ฟังมาถึงสุดท้ายแล้วนะคะ แปลว่าทุกคนเนี่ยสามารถเลือกใช้ประโยคการถามอายุได้อย่างถูกต้องแล้วนะคะ อย่าลืมเอาไปปรับใช้ ฝึกใช้ ฝึกพูดให้บ่อยๆนะคะ จะได้พูดให้เป็นเร็วขึ้นเนาะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้หรือ เอ่อ เกร็ดการใช้งานความรู้ภาษาเกาหลีแบบนี้ อย่าลืมคอมเมนต์บอกเข็มด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเข็มจะเอามาฝากอีกเรื่อยๆค่ะ สำหรับวันนี้เข็มไปแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ อันยอง